ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับหมอดูราหูนะครับราหูดูดวงดูดวงกับหมอดูราหูนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปรับฟังการพยากรณ์ดวงรายปักษ์นะครับประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับการพยากรณ์ของผมนั้นนะครับเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมภาพกว้างๆนะครับก็จะมีบางท่านที่ตรงบ้างบางท่านที่ไม่ตรงบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดของท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ก่อนจะไปรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็หากตรงก็พิมพ์คำว่าสาธุหรือว่าน้อมรับพรกันหน่อยนะครับขอบคุณครับ ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนธาตุน้ำสัญลักษณ์ของเขาก็คือแมงป่องนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะระวังตัวนะเหมือนแมงป่องนะครับแต่เขาจะเป็นคนที่เข้าถึงได้ยากนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับเป็นคนที่ดูแบบเป็นคนมีสองบุคลิกนะครับบางครั้งก็ดูเย็นจนน่าเหลือเชื่อนะครับบางบางครั้งก็ดูเร่าร้อนจนแบบลุกลี้ลุกลนนะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับ เป็นคนที่มี sixth sense แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องของโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากเป็นภพที่แปดของดวงโลกนะครับเป็นภพมรณะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีพิจิกก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับในวัยเด็กเนี่ยครับชาวราศีพิจิกนะค่อนข้างจะฟันฝ่าอุปสรรคมาค่อนข้างเยอะนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ เรามารับฟังดวงรายปักษ์กันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวราศีพิจิกนะครับ การงานในปักนี้ของชาวราศีพิจิกนะครับ การงานในปักนี้เนี่ยดาวอาทิตย์นะครับโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับแต่ว่าโคจรไปอยู่ใน ราศีเมถุนในภพวินะในภพมรณะนะครับทำให้ มีโอกาสในการเดินทางไกลมากยิ่งขึ้นในปักนี้นะครับมีโอกาสได้เดินทางไกลเพื่อการทำงานนะครับมีโอกาส ได้ทำงานในโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เป็นหัวหน้ากองได้เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ ได้ทำงานที่ ต้องใช้ความเป็นผู้นำมาเกี่ยวข้องนะครับในปักนี้นะครับ ทำให้ท่านนี่รู้สึกว่างานมันเข้าเยอะงานมันเข้าแยะนะครับอีกทั้งมีพระเกศกุมอยู่ในภพการงานอีกนะครับงานที่ทำในปักนี้เนี่ยค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่ไม่น้อยเลยนะครับเป็นงานที่เข้ามาเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับอีกทั้งท่านมีโอกาสได้ทำงานกับชาวต่างชาติหรือว่าชาวต่างถิ่นต่างแดนมากยิ่งขึ้นอีกเช่นกันนะครับในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับ การติดต่อสื่อสารอะไรลักษณะนั้นนะครับเกี่ยวกับต่างชาตินะครับท่านก็ได้มีโอกาสสัมผัสได้ร่วมงานกับเขามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในปักนี้การทำงานของท่านเนี่ยจะไม่โดดเดี่ยวนะครับ ก็จะมีเพื่อนมาคอยสนับสนุนท่านนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ปัญหาเหล่านั้นมันคลี่คลายออกไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ในปักนี้เนี่ยผู้ใหญ่ยังก็ยังไม่ให้คุณเหมือนเดิมนะครับยังอยู่ในมุมที่ แอบอยู่นะครับผู้ใหญ่ก็ยัง อยู่ห่างๆยังห่วงๆนะครับยังคอยดูท่านอยู่นะครับยังไม่ค่อยให้คุณท่านสักเท่าไหร่ในในปักนี้นะครับฉะนั้นแล้วท่านต้องทำงานด้วยความสามารถแล้วก็ ด้วยสติปัญญาของท่านนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆไปให้ได้นะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าเดือนนี้ไม่โดดเดี่ยวนะครับ พยายามทำงานให้เต็มที่แล้วกันนะครับ ยังไงยังไงพอผลงานเราดีเจ้านายก็จะกลับมาให้คุณในไม่ช้านะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินในปักนี้เนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยดีเช่นกันนะครับ การเงินในปักนี้เนี่ยอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ รายจ่ายที่เกี่ยวกับการลงทุนหรือว่าเกี่ยวกับบุตรบริวารนะครับ เข้ามาในปักนี้นะครับ หรือว่าเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านนะครับ เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับ รถนะครับ เข้ามาในเดือนนี้นะครับทำให้ ท่านใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันในปักนี้นะครับ อีกทั้งนะครับท่านมีโอกาสได้ซื้อของชิ้นใหญ่เข้ามาในบ้านด้วยนะครับ ในปักนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าท่านจะซื้ออะไรเข้ามานะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินในช่วงนี้เนี่ยก็ก็หนักอยู่สักหน่อยนะครับ ก็อดทนอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะครับ อดทนไปอีกสักนิดนึง อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ สำหรับความรักนะครับ คนโสดนะครับในเดือนนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะครับ ได้เจอคนที่ใช่ เดือนนี้ความรักดีนะครับ ความรักออกมาดีนะครับ งานก็ดีนะครับ ในเรื่องของเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าในเรื่องของความรักดีนะครับ ดี ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่นะครับ จากการแนะนำของเพื่อนฝูง หรือว่าจากการเดินทางก็ดีนะครับ ยังไงยังไงเนี่ยความรัก happy ending แน่นอนนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ในปักนี้นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะครับ ก็ออกมาในทางที่ดีนะครับ มีความรักที่สดใสราบรื่นดีนะครับ มีโอกาสได้ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันนะครับ สุขภาพนะครับ ก็ให้ระวังในเรื่องของการเป็นไมเกรน อาการปวดหัว อาการปวดตาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมาจากความเครียดนะครับ ก็พยายามรีแลกซ์ออกกำลังกายบ้างก็จะช่วยได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ